อ้าว เช้านี้ก็หัวลมออกแล้วพี่น้อง แฮงหนาวกว่าคู่มื้อมื้อนี้ โอ้ เช้านี้ก็พามายามลอบยามไซคือเก่า ลมหนาวกว่าคู่มื้อเด้มื้อนี้ หัวลมออกวีวี เบิ่งปลามันสิลงบ่ แต่เก่าหัวลมออก ปลามันลงเด้ เป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ เอาเต็มเลยพุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ หมาน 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 โอ้ย โอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ย เต็มเลยพุ้น เบิ่งแน่พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย หมานแล้ว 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 โอ้ คือหลาย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เต็มหนึ่งตัวนี่ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ มีแต่ปลาค่อ โอ้ หมาน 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 ปลาค่อ ปลาสลิดก็มี โอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว เช้านี้